สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม พรุ่งนี้ด้วยนะคะ มาดูกันว่าวันนี้ราคากลางของยางพาราแต่ละชนิดจะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่กันบ้างค่ะ เริ่มกันเลยสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด บาท ปรับตัวลดลงนะคะ ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปด บาท ปรับตัวลดลง หนึ่ง บาทนะคะ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน เจ็ดสิบแปด บาท แปดสิบ สตางค์ ปรับลดลง หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์ กลุ่มยางก้อนถ้วยนะคะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปด บาทค่ะ ปรับตัวลดลง หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า สตางค์บาทนะคะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้า บาท ปรับตัวลดลง เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหก บาทค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์ ปรับตัวลดลง แปดสิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบแปด บาท เก้าสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ปรับตัวลดลง เก้าสิบแปด สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วยเครป สี่สิบ บาท หกสิบ สตางค์ ปรับตัวลดลง หนึ่ง บาท สาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบเจ็ด บาท หกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และวันนี้นะคะ ราคากลางของยางพาราปรับตัวลดลงทุกชนิดเลยก็ว่าได้นะคะ ช่วงนี้ยางกำลังไหลดีนะคะ เรียกว่าไหลไหลดีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะ อากาศเย็นฝนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านด้วยค่ะ